หาตำ เชิญลูก บริเวณช่องไร หรือซ้ำไรนี่นะใหญ่นง
มาเก็บกาให้กินรสเพื่อนๆมันจะได้ประโยชน์มากมาย
ยาวเลย เราก็ต้องรดน้ำไว้ให้เขา ใบฟักกะไลปูนะ
มีประโยชน์หลายคนเรากินได้ขาต้นนะ
ช่วงหน้าแรงก็คือแรงเหงา แรง
มาให้น้ำชะอม มันก็ที่หดปุ๋ยพอ มีประโยชน์หลายคนเรากินได้ขาต้นนะ
กันให้แต่โดนแล้วก็เลยมันก็ จอนเข้าไปเรื่อย หาตำ เชิญลูก
มาให้น้ำชะอม มันก็ที่หดปุ๋ยพอ
สวัสดีแค่นี้เด้อ สวัสดีขอบคุณทุกคน
มาให้น้ำชะอม มันก็ที่หดปุ๋ยพอ
กันให้แต่โดนแล้วก็เลยมันก็ จอนเข้าไปเรื่อย อินทผลัมก็หลายต้น เรียกอยู่ในราว10 กว่าต้นที่บ่ทันได้ปิด วันนี้มากิน ลูกมะเดื่อฝรั่งให้ดูจ้า
มาเก็บกาให้กินรสเพื่อนๆมันจะได้ประโยชน์มากมาย
วันนี้มากิน ลูกมะเดื่อฝรั่งให้ดูจ้า
ทานอาหารก็คือบ่ หันได้ตาย บ่ให้เกิน5 วิ บ่ให้เกิน5 นาที
สวัสดีแค่นี้เด้อ สวัสดีขอบคุณทุกคน
เพื่อที่ได้มีอยู่มีกินเบิดสุอัน ผลไม้ชนิดได้ก็ให้มันได้กินเบิดเนาะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนทุก ต้นแคต้นไม้ต้นชิงชันฮกตานีมีทุกอย่างต้นไม้ อินทผลัม บ่หนักหรอกปีนี้ บริเวณ2 ไร่ หรือ3 ไร่นี่นะใหญ่หนองยาวเลย เราก็ต้องรดน้ำไว้ให้เขา ใบสักกะไลปูนะ ความสะอมแล้วก็ขึ้นหดปุ๋ย บ่ให้เกิน5 วิ บ่ให้เกิน5 นาที ผสมผสาน ปลูกให้มีทุกอย่างมีอยู่มีกิน คน ได้กินหมดทุก อย่างชนิดได้ก็ให้มันมีเบิด หาตำ เชิญลูก บริเวณ2 ไร่ หรือ3 ไร่นี่นะใหญ่นอง หาบ่ฮอดน้ำมันก็ทิศบ่มุมแรง เพราะว่า ก็สิเก็บยอดหน้าแรงบริเวณ2 ไร่ หรือ3 ไร่นี่นะใหญ่นอง
ช่วงหน้าแล้งก็คือแล้งหนาว แล้ง เป็นหมากเป็นผลเฮีย <coughs> หาตำ เชิญลูก
ให้น้ำชะอม
สละ สละต้นเล็ก ยายนงก็สิปลูกไว้หลายอย่างหลายชนิด <coughs> แต่งต้น ขั้นตอนต่อไป เราต้องรดน้ำไว้ให้เขามีชีวิตชีวา บ่หนักหรอกปีนี้ กะไถแต่โดนแล้วก็เลย มันก็จอนเข้าไปเรื่อย หาบ่ฮดน้ำมันก็คิดบ่มุมแล้ง เพราะว่าบริเวณ 2 ไร่หรือ 3 ไร่นี่นะ ยายนง อินทผลัมก็หลายต้น เหลืออยู่ในราว 10 กว่าต้นที่บ่ทันได้เป็น กะไถแต่โดนแล้วก็เลย มันก็จอนเข้าไปเรื่อย
น้ำชะอมแล้วก็สิหดปุ๋ย มันแท้กินขาต้น ผลไม้ทุกชนิด
อินทผลัมก็หลายต้น เหลืออยู่ในราว 10 กว่าต้นที่บ่ทันได้ แต่งต้น ขั้นตอนต่อไป
มันเก็บกาให้กินโลดเพื่อน มันจะได้ประโยชน์มากมาย
ต้นนี้ ที่คือกล้องมือหนึ่ง ยาวเลย เรา